ได้ยินเสียงมาแต่ไกลครับ เสียงตำครก นี่มาดูเชฟเราครับวันนี้ ครับเชฟเรา ตำครกโอ้โหเชฟครับ
ครับ
ทำอะไรครับวันนี้
ทำกับข้าวครับผม
เมนูอะไรครับ
วันนี้เสนอเมนู กบยัดไส้นะครับ เป็นภาษาอีสานเขาก็เอิ้นว่า
ยัดอั่ว
ยัดอั่ว
ยัดอั่วอั่วกบวันนี้
ตอนนี้กำลังตำเครื่องครับตำเครื่องมาดูครับ
ครับ ตำเครื่องก่อนครับ นี่ครับ
นี่ฮะ ก็มีไอ้ มีข้าวข้าวเบียร์หรือว่าข้าวสารแช่น้ำแล้วก็ ตะไคร้นะครับ แล้วก็หอมแดง
นี่ครับเรามาไปดู
นะฮะแล้วก็วัตถุดิบหลักก็อยู่ตรงนั้นครับ
นี่ครับ เซียนแร่ครับ
เซียนแรกกำลัง
เซียนแร่กำลัง
การอยู่ครับช่วยกันครับอย่างขมักเขม้นเลยเนี่ย
โอ้นี่โอ้ปลาดุก โอ้ระวังถึงมือเด้อเซียนเด้อ
เออพาไอ้มีดมาคมนะระวังนะ
ครับ
ยำหรือว่าสับครับ
อ่ามีแต่เนื้อเนื้อเนาะเซียนเนาะ
เอาดูออกแล้วครับ
อืม อันเนื้อเนื้อครับ เอาไว้ยัดยัดใส่ท้องกบ
เอาเหยื่อให้กบกิน
ยัด อืม นี่ครับการ ฟักปลา ครับ เชฟก็ตำอยู่ครับ
ตำ
ละเอียดละเอียด
ตำเครื่องครับตำเครื่องครับ เราจะเอาไปผสมกับปลาดุกนะครับแล้วก็ยัดไส้กบ แล้วก็ไปนึ่ง นึ่งสุกครับแล้วก็เอามาย่างนะครับโอ้ไฟฮ้อนขนาดเดี๋ยวรับชมตอนต่อไปครับผมอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่ฮะนี่ฮะทำการถลก ถลกหนังหรือว่าถอดเสื้อกบกันแล้วนะครับแล้วก็ล้วงเอาเครื่องในออกนะครับนี่เพื่อนๆ แล้วก็
โจ๊กโจ๊ก
ปลาที่เราสับแล้วก็จะไปปรุงเครื่องแล้วก็จะมายัดใส่ข้างในก็ไปนึ่งนึ่งเสร็จแล้วก็มาย่างนะครับ เอามาเบิ่งกันพร้อมกัน น่าจะเมนูนี้น่าจะเคยกินกันหลายคนแล้วคนอีสานเด้อ คน ที่อื่นก็น่าจะเคยกินครับถ้าคนอีสานทำให้กินครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับตอนต่อไปครับ ข้าวขนาดนะกบก็ตัวใหญ่เนาะ มันนี่หน้าหนาวแล้ว หนาวเลยได้สกลก็ได้ มันแม่นบ้านพี่สกลตัวนี้หนาวแล้วตอนนี้หนาวมากเนาะ ดูจากเสื้อครับนี่นี่นี่คนนี้ใส่เสื้อ แขนยาวแต่ว่าผู้ช่วยเชฟนี่เขา สะสมไขมันมาเยอะ
เริ่มร้อนแล้วครับ
จนผอมครับ
เริ่มร้อน
<laughs> เอามาใช้จนผอมแล้วครับ ข่าวขนาดกบ เสื้อพี่น้องเมนูมื้อนี้ก็ได้ กบยัดไส้หรือว่า อั่วกบ เอาเด้อพี่น้องเด้อ ฮะ ปลากระซับแล้วก็มาปรุงครับ ใส่ปลาแล้วก็ ตำหรือว่ายอกเลยเด้อพี่น้อง มันเข้าเครื่อง คลุกเขาครับเข้ากันโอ้
ว่า เป็นตาแซ่บดากขนาดเนาะเชฟเนาะ
เซฟตัวลายสูตรแซ่บดา
ถ้าเดี๋ยวฟังมัน
อืมใส่ไปโน่นแหละ ปรุงรสด้วย
ปลาแดก
ปลาแดก
ปลาแดกบ้านเฮา
ปลาแดกบ้านเฮาคือ
ปลา
อืม
เก่า
อืม
ปลาเหนื่อย
ปลาร้าคือปลาเหนื่อยแต่น้อยจนไหนพี่น้องเอ้ยกิน อืม
ปลาแดกตอนบ่เชฟ
ปลาแดกอืม
ว่า ปลาแดกนัวขนาด
อืมอืม แล้วก็ ผงนัวแค่นั้นพี่น้อง เสือลายแซบลาย เสือน้อยก็แซบลายเพราะว่า อยู่ที่เห่าปรุง
ผมเริ่มไปได้เชฟ
อืมปกติก็บอกเซฟก็บ่ค่อยใส่ดอกเพราะว่ามาอีสานบ้านเฮาเพิ่นเพิ่นกินหั่นนะ
อืมเพิ่นกินเนาะเพิ่นนัวเฮ้ย
เพิ่นกินก็ต้องเสิร์ฟไปเพิ่นว่า
ทำผลิตมันสำหรับประเทศไทย
ถ้าบ่ใส่ไปเพิ่นว่าเอ้าบ่ได้ใส่บ่เพิ่นว่า อืม อ้อหองอันนี้ฮัน จักมาฮ้องว่าเตอเด้อ
พะโตกพะโตกเซียนเซียนพะโตก
ฮ้องว่า อะไรเข็ด มาเบิ่งมาเบิ่ง ผักกระปลูกเอง ผักอีตู
คุณตู่
คุณตู่คุณแงะ
อ่า แล้วก็ผักอีแงะ
คุณตู่คุณนี่ ล้างมือทีมครับ ออกครับ
นะครับเซียนแร่มาซิมนะครับเซียนแร่
โอ้ยเซฟเซฟก็ต้องซีมเซฟ
อ่า เซียนแร่ซีมครับเซียนแร่ เอา
เข้าเลยบ่
ข้าวไม่ต้องซีมนะต้องกิน
เป็นเอสเป็นซี
ไม่ดี
เซียนแร่น้ำลายไหลแล้วเซียนแร่ซีมมันก่อนอืมเป็นไง
อย่างครับน้ำปลาน้ำปลาเสร็จ
อืม
น้ำปลาอย่างน้อยครับ
น้ำปลาเหมือนหวะ ไปเสื้อเกียร์แล้วเสื้อเกียร์แล้ว
เดี๋ยวมันน้ำมันออกมันก็เค็มเองอะ
มันอยากอันนั้นอยู่ มันอยากอัน ก็ทางอูมามิได้
โอมามิหลายโอมามิใส่ไป ไม่เดียว
เอาอัน ประเดี๋ยวสุดจะหน่อย
อืม
จะหน่อยก็พอเลย
แซ่บแห้งเด้อมื้อนี้ เอาเดี๋ยวใส่ปลาร้าแทนด้วยครับน้ำปลาเหมือน แต่ถ้าว่าตาหน่อไม้หรือตาไอ้ ทานอย่างเกาะคนแบกกุ้งหรือว่า สนใจก็ เด้อ ทักเข้ามาได้
อีก อืมพออันนี้จบ
หรือว่าตาทิพย์พรสก็แห้งดีเด้อ กินนะค่อยกินเอาตุ้มเจ้าหั่นแหละ อืมกินหมดไอ้ที่เว้ามานี่ก็ได้
หาไม่หาเจอดี
เฮ้ยปลาบ่ตายบ่ ว่าฝีมือการแล่ปลานี่บ่ธรรมดาเซียนแล่เนี่ย
ดูแต่กระดูกครับ
อืมเหลือแต่กระดูกที่ยังหายใจงับๆอยู่
มาเอ้า งัดแบบไหนเนาะบาดนี้
อืม ครับเดี๋ยว
พี่น้องมาเบิ่ง
ไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปครับตอนยัดไส้เด้อ ได้ที่แล้วบ่ครับอ่ะ
ได้ที่แล้ว
อ่ะผักตกผักตก
มามา
อืม
โอ้ย
อ่า
สุดยอด พี่น่ะเดี๋ยวค่อยเอาเสือเลยเด้อ อืม มาดูใกล้ๆครับท่านผู้ชมครับ ยัดลงแบบนี้เด้อพี่น้องนี่ยัดยัดลงไปในตัวกบเลย แล้วเราก็เอาไปนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวไป รับชมกันที่ว่า อีกทีตอนที่เรานึ่งเสร็จแล้วก็ซีมด้วยพี่น้อง
คืออิ่มแล้วกบตัวนี้
เอาละครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับเราจะเอาไปนึ่งเด้อ นี่นี่ครับมาเบิ่งกบเห่านี่เออ
อ๋อบิดตัวอ้วนๆ
เขาเรียกว่ากบยัดไส้
อืม
กบกินเหยื่อ
บ่แม่นไอ้มะระยัดไส้นี่กบยัดไส้หรือว่า เราจะมาทำ อั่วกบแต่ว่าต้องนึ่งก่อนนะครับ นึ่งให้กบสุกซะก่อน
ว่ากบใหญ่ขนาด
เบิ่งดูท้องมันแต่ละตัว
อ้วนขนาดกบก็ดีฮู้หรอก
ท้องเบ่งขนาด
อ้า
กินเหยื่ออีก
ข้าวจุมพูน
ไปตามไป
เอาเอาไปนึ่งมันสุกซะก่อนยังมาปิ้ง เอาเดี๋ยวรอซุปครับเอาไปปิ้งพร้อมกันครับพี่น้อง แซ่บมือนี้
แล้วเชฟหอมขนาด
หอมหอมขนาดครับพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวเราเอาไปย่างครับแต่ว่า กบนี่ มีห้าตัว เอาไปให้ยายกินก่อนครับยายเขาว่าไม่ย่างยายเขากินเลยเขาว่ามันนึ่งสุกแล้วยายแกบอก อ่ะแต่ว่าเราต้องไปย่างนะครับตามสูตรครับ สูตรเชฟตัวไร
เสียบดาก
สูตรแซ่บดาก
เสียบเสียบดาก
สูตรแซ่บดากครับพี่น้อง เอาไป ไปย่างให้มัน ไปย่างให้มันแห้ม
ไปครับไปครับ ไปเบิ่งเชฟย่างพุ่นน่ะท่านก็ได้แล้วครับท่านก็เลย
หรือว่าไปย่างให้มัน กรอบ โอ้ย ต้อง
แต่อยากอยากมือจังน้อยเด้อครับเด้อ
ต้องขออภัยเด้อครับ
เออ อยากมือจังน้อย
มือมือเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาไปใส่มาเฮ้ยเด้อ
เออ อยากมือจังน้อย พุ่นน่ะว้าดอืม
โอ้ย เดี๋ยวค่อยเอาไปใส่เพื่อเด้อครับเดี๋ยวค่อยเบิ่งตอนที่มัน สุกมันแห้มเด้อครับเด้อ
สุกครับให้มันสุกก่อน
โอเคครับผม เอาคุณจะเทปมาเบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดูนี่
ว่า
เบิ่งดูความเรื่องอลาม อืม
ได้ที่แล้วน้อยเนาะ
คนหรือว่า คนได้ที่หรือว่ากบได้ที่
คนคนก็เริ่มได้ที่แล้วครับเนี่ยครับ
บ่
อืม
จวดแล้วบ่
จวดแล้วจวดแล้วจวดแล้วอืม
หนาวเลยได้ค่อยกันหนาวได้ใส่
สสกลหน้าแล้วว่าสกลหน้าแล้วว่าสกล
ได้ที่ได้ไปใส่เสื้อแขนยาวได้นี่ โอ้ เอาเอาเดี๋ยวไปชิมพร้อมกันนะพี่น้องเด้อ ใกล้สุกแล้วครับ อ๋อเอาพี่น้อง
ป่า
สุกแหละ
ได้กินแล้วครับ
เป็นแต่กินนะเอาเอาเอา
ไปไปไป
ไปไปไปตามกันมาตามกันมา
กินแล้วบ้านเนี่ย ตามเชฟไปครับ
โอ้ยเสียเฮียค่อยมา
เออว่าน่ะเสียนแร่ท่า
เสียแรกครับ
เสียนแร่ครับท่าติ๊บเข้าไปท่าแล้วเสียนแร่ก็เดีย
ข้ากินเลย
อืม
อืมเจ้าออกหองเด้อมื้อนี้
ว่า
เอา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 
ฮ้อนอยู่
โอ้หอนเลย
ออกจากเตาเนาะ
มันมีพริก
อืม
พริกเลย
เอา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 พี่ว่าจะใส่ออกมานี่
นะครับ บาดนี่
เดี๋ยว หันหน้ามาขึ้นมาก่อนมาโชว์ก่อน
อืม
โอ้ไม่รู้นี่อันนี้ก็ได้
ยัดอั่วครับ สุดยอดครับ กินกับข้าวด้วยครับนี่
กินแล้วดี
อ๋อ เสร็จแล้ว
ว่าเรื่องแม่
หืม
ติบข้าวเด้เสร็จแล้วเสร็จแล้วติบข้าวอยู่ไส
พี่เดี๋ยวจะเข้า
เออติบข้าวอืม
ข้างเคียงก่อนไหม ครับครับ
ได้เบอร์เบอร์ นี่ครับพักแก้มเลยพี่น้องเด้อ
ครับ
พักเอามาแก้ม
มักถั่ว แล้วก็ มะเขือแล้วก็
ทั่วภู
ถั่วพู
มาเขี่ยผู้ใดเฮ็ดนี่แม่นี่
อืม โอ้ยผู้เชฟแล้วเฮ็ด
ผู้ใดเฮ็ดโอ้ยผ้าครึ่งนี่
<laughs> อืม เอา
อ่ะกินเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลองมันหอนเด้
สีมือครับ ไปไหนครับเสร็จแล้ว ว่า
ครับ
เอาอันนี้ออกก่อนนะครับซิม
คือเซฟ เสียงเซฟคือนิ่งไงเสียงเซฟทำไม
เบิ่งนู้นนี่เบิ่งกู
อืม
เบิ่งกูคุยเอาเดี๋ยวดิ
เบิ่งผู้ช่วยเซฟไอ้ เซฟเซฟเซฟว่าคุย ว้าคำใหญ่ๆโตๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกคำ
เบิ้ลเบิ้ลก่อนเบิ้ลก่อน
นี่คำนี่เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลครับเบิ้ล
เบิ้ลก่อน มันนัวเลย
นัวบ่
อืม
ว่า
กินกบตัวเดียวกันบ่เฮานี่
กินกันสักก่อน
ตัวเดียวนี้มันน่ะเหมือนอยู่บ่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่า
เอามันฮ้อน
อ่ะ
เป็นหยังเป็นหยังฮ้อน
มันฮ้อน
มันหอนมันหอน
ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่
เอามาแต่ไฟเด้ พี่น้องเอ้ยแนวไฟไหม้ อื้อหือ
เป็นไรครับ
แซ่บครับ
ว่า
เนื้อถ่ายไปเรื่อยแล้วเจ้าใช้บริกิน เจ้าผู้ถ่าย
เอาจะหาไปเลยข้ากินข้าจะเบิ่ง
โอ้
อื
ก็
ม
เบิ่งเด้อครับเด้อปาด
กินน้ำลายบ่
ว่ากบ ว่ากบบ้านเฮาบ้านนอกเฮา ได้การครับนานๆได้กินนะครับแบบนี้อืม
แซ่บแฮง
เบิ่ง แซ่บแฮงเบิ่งเบิ่งแต่เซฟเด้อครับเด้อว่า อืม
กดไลค์กดแชร์ค่อยทำได้เด้อพี่น้องเด้อ เจ้าอีกแล้วเข้าไปในบอลลินได้
อืม
คำเจ้าคำว่าค่อยบอลลินให้ มามาหาค่อยเลย
บุกก็ได้มากินนี่
เนาะ อืม
บุกสุปการ
จะมาหาค่อยเลย
อ่าเสียงแรกว่าบุกหน้าคือบุกสุปการเนาะ
อืม
บุกมากินซีเมแซ่บ ผ่าน
อ่า
อืม
เอาละครับพี่น้องครับ ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันเด้อครับอืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
เบิ่ง เบิ่งครับนี่เซฟจัดการเองเลยครับวันนี้
เดี๋ยวมาเสียมากินเลยแม่ตัวมาเดี๋ยวมา
เบิ่งครับหมูน่ะ มาเลยครับ แต่ตอนนี้ไอ้ ตากล้องขอลาไปก่อนนะครับเด้อ